องคมนตรีเป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนแพร่ประจำปีการศึกษา 2566 ถึง 2567 วันนี้ณวิทยาลัยชุมชนแพร่อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนแพร่ประจำปีการศึกษา 2566 ถึง 2567 โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับอนุปริญญาบัตรในสาขาวิชาการจัดการการปกครองท้องถิ่นการศึกษาปฐมวัยเทคโนโลยีดิจิทัลธุรกิจการบัญชีและเทคโนโลยีการเกษตรรวมจำนวน 187 คน วิทยาลัยชุมชนแพร่และวิทยาลัยชุมชนทั่วประเทศได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาของประชาชนโดยเฉพาะการศึกษาที่มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของท้องถิ่นมาปรับใช้ในการดำเนินงานมุ่งสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่ประชาชนในพื้นที่ให้สามารถนำความรู้และทักษะไปพัฒนาตนเองและสังคมได้อย่างยั่งยืน